เรนนี่เดินเล่นมาถึงทุ่งหญ้าแปลกตา ทุ่งหญ้านี้ช่างดูนุ่มนิ่มเหลือเกิน ที่นั่นเขาเห็นตัวกลมๆฟูๆลอยอยู่เต็มไปหมด พวกมันคือเหล่าฮาวทอ เหล่าฮาวทอกำลังเก็บฟองอากาศใสๆ มันคือฟองฮาวที่ลอยไปมา เจ้าตัวเล็กชื่อปุยโบกมือเรียกเรนนี่ เขาชวนเรนนี่มาดูการทอผ้า ทันใดนั้น ฟองหาวขนาดใหญ่ยักษ์ก็ลอยผ่านมา มันส่องประกายระยิบระยับ ปุยกับเพื่อนๆพยายามกระโดดจับ แต่ก็คว้าไม่ถึงสักที ปุยทำหน้าเศร้าโศก นั่นคือฮาวสุดท้ายสำหรับผ้าห่มผืนใหญ่ของเรา เรนนี่มองฟองฮาวที่ลอยสูงขึ้นเรื่อยๆ เขาสงสารเพื่อนตัวน้อย เรนนี่กระโดดสุดตัวเพื่อจะจับมัน แต่ก็พลาดไปนิดเดียว เขานั่งลงแล้วคิดอย่างตั้งใจ จะมีวิธีไหนช่วยเพื่อนๆได้นะ ทันใดนั้นเรนนี่ก็เกิดความคิดดีๆขึ้นมา เขาเรียกให้ปุยกับเพื่อนๆมารวมตัวกัน เหล่าฮาวทอปีนขึ้นไปบนหลังของเรนนี่ พวกมันต่อตัวกันจนสูงขึ้น